ตอนนี้เวลา แปดโมงเก้านาทีครับ ตามฤกษ์ของลูกค้า เคสนี้นะครับ X-Cab แอล ที ยกสูงนะครับ คันนี้นะครับ ตอนนี้เวลา แปดโมงเก้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขยับฤกษ์ให้ตามฤกษ์ที่ลูกค้า ตกลงมานะครับผม
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนซอยการเคหะแห่งชาติบางพลีและเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนซอยการเคหะแห่งชาติบางพลี
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับ หรั่งนะครับ กษิภัท สุขอำนวยนะครับ จากช่อง Chevrolet Update Promotion Channel นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่สามารถติดต่อได้นะครับผมทาง Facebook Fanpage นะครับ Chevrolet Update Promotion เหมือนกันเลยนะครับ กับวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถยนต์ ของ Chevrolet นะครับ รุ่น X-Cab แอล ที Z เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ก็คือแคปยกสูงนะครับ กับภารกิจวันนี้ การส่งมอบรถยนต์นะครับ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยู่ที่เคหะบางพลีนะครับ ลูกค้าทำงานอยู่แถวนิคมบางพลี แล้วก็นัดส่งมอบวันนี้ที่ เคหะบางพลีนะครับ กับเงื่อนไข โปรโมชั่นที่ลูกค้าจัด ผ่านนะครับ ก็คือดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินออกรถเพียง หกหมื่น บาท เท่านั้นนะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นที่ลูกค้าให้ความนิยมเยอะครับ เงื่อนไขนี้นะครับ หนึ่งก็คือใช้เงินดาว ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยอดผ่อนอยู่ในเรทที่ลูกค้าผ่อนไหวนะครับ แล้วก็ไม่สูงมากนะครับ ส่วนรายละเอียดการพบกันกับ ผมกับลูกค้านะครับ เคสนี้เดี๋ยวไปเจอกันครั้งแรก ที่นู่นเลยครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยเจอหน้าลูกค้าเลยนะครับ มีแต่ก็คือคุยนะครับ แล้วก็ไลน์แล้วก็แอดทาง message มาคุยกันนะครับ กระบวนการทุกอย่างก็ชัดเจนหมดครับ เดี๋ยวไฟไปฟังจาก ลูกค้าเลยเนาะ เดี๋ยวผมสัมภาษณ์ให้ว่าเขาเชื่อมั่นหรือเขาไว้วางใจ ขนาดไหนถึง เลือกที่จะออกรถกับผมนะครับ เพราะว่า แกประยะทางก็ค่อนข้างจะไกล พอสมควรนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเลือกแล้วผมก็เต็มที่ครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับที่เคหะบางพลีครับ วันนี้นะครับ กับการส่งมอบรถยนต์เชฟโรเลตป้ายแดง ยกสูงคันนี้นะครับผม ขอติดตามชมนะครับ อ่าตอนนี้ผมถึงที่เคหะบางพลีแล้วนะครับอันนี้คือเคหะบางพลีตึก อะไรไม่แน่ใจตึกสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ครับ เดี๋ยวผมพามาชมรถคันที่ผม นำมาส่งมอบวันนี้นะครับเป็นรุ่น X-Cab แอล ที ยกสูงนะครับรถสีขาว นะครับกับการตกแต่งก็คือตามรูปนะฮะอันนี้ก็คือลูกค้าจัดตามโปรโมชั่นดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เงินออกรถเพียง หกหมื่น บาทนะครับ เปลี่ยนโลโก้ด้านหน้าให้เป็นสีดำนะครับนี่ แล้วก็ล้อ อันนี้ก็คือใส่ล้อสิบ แปดให้นะครับ ก็ซีรีส์สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับ อันนี้แถมให้ฟรีตามโปรโมชั่นนะครับ ส่วนฝาครอบดุมสีอันนี้สามารถเลือกได้เองแต่ ลูกค้าท่านนี้เลือกสีแดงนะครับเนี่ยฮะ นี่ นี่ครับตอนนี้ <laughs> ลูกค้ากำลังทำพิธีอยู่นะครับ นี่ อันนี้ลูกค้ากำลังทำพิธีอยู่ ด้านในนะครับ นี่ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยคุยกับลูกค้าอีกทีเดี๋ยวผมอธิบายรถก่อนเนาะแล้วก็ด้านหลังก็ใส่ซีรีส์เท่ากันนะครับสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับ หน้าหลังใส่ยางเท่ากันนะครับ ก็รถทรงสูงฮะขับสบายนะครับแล้วก็ด้านหลังก็ใส่ โลโก้จากสีทองเป็นสีดำให้นะครับนี่ฮะ เรียบร้อย นะครับ อ่า เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวรอลูกค้าทำพิธีเสร็จแล้วก็เดี๋ยวขอพูดคุยหน่อยนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วฮะสำหรับการส่งมอบรถยนต์ที่เคหะบางพลีวันนี้นะครับ สักครู่นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของรถใหม่นะครับอ่ากับวัยรุ่น อีกหนึ่งคู่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เคหะบางพลีโครงการเลยนะครับโครงการ
พันสาม
โครงการสามนะครับกับนี่ฮะตอนนี้ทำเอกสารเรียบร้อยหมดแล้วเหลือแค่พูดคุยประสบการณ์การซื้อรถคันนี้ ว่ายากง่ายเพียงใดนะครับ ก็สอบถามเลยเนาะ แว็บแรกที่เห็นกับที่ผมส่งรูปเนี่ยมันต่างกันไหม
ต่าง
ต่างใช่ไหมอันนี้สวยกว่าใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้สวยกว่า
สวยกว่าเยอะเลยเนาะ
ครับ
ใช่
อ่าแล้วก็ซื้อยากไหมครับคันนี้ทำเรื่องยากไหม
ไม่
ไม่ยากครับ
ไม่ยาก
แล้วส่งเอกสารมาให้พี่ดู
ก็คือเราส่งเอกสาร
ครับ
ก็คือส่งมาให้เราตรวจสอบไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็ค่อยมาเซ็นแล้วก็รับรถ
ตรวจสอบ ครับ
แล้วก็ทำเรื่องจองใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะเคสนี้เห็นลูกค้าว่าไม่เคยดูรถจริงมาก่อนเลย
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
อันนี้คือออนไลน์เลยเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคือการแบบคือแต่จริงๆคือลูกค้าก็มีข้อมูลอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ข้อมูลก็คือจากหลายด้านอินเทอร์เน็ตตามบูธใกล้ๆบ้านอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
แล้วที่บ้านเขากังวลไหมว่าจะผมจะหลอกหรือกลัวผม
ก็มีบ้างอะครับพี่ แต่ผมก็บอกเขาว่าผมก็ดูของพี่มาเยอะแล้ว
เนาะ
เขาก็เลยแล้วแต่
ใช่เพราะตรงเนี้ยคือผมก็ต้องการสื่อให้ลูกค้าเห็นว่าความชัดเจนมากกว่าทุกรายละเอียดหนึ่งก็คือผมไม่เก็บเงินจองอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้คือน่าจะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าความเสี่ยงน้อยมากถ้าไฟแนนซ์คุณไม่ผ่านนะ
ครับ
ถ้าไฟแนนซ์ผ่านก็เลือกล้อเลือกลายแล้วล้อเป็นไงฮะ
ก็สวยครับพี่
ใช่ค่ะ
สวยเนาะ
ครับ
ล้อแดงฝาปิดดุมอะไรเงี้ย
ครับ เข้ากับรถ
ได้ตามที่เราตั้งใจไปไหม
ครับผม ตามที่ตั้งใจไว้ครับ
อ๋อตามเนาะ
ครับ
รถสีขาวตอนแรกเลือกสีขาวไหมหรือสีดำ
สีขาวครับพี่
สีขาวใช่ไหม
สีขาว
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ไม่มีอะไรครับคือต้องการให้แฟนๆที่เขาต้องการอ่าซื้อรถหรือว่าติดตามครับก็คือได้เห็นอีกหนึ่งคลิปที่สามารถออกได้วัยรุ่นเนี่ยก็คือทำงานอยู่แถวนี้
ครับ
อันนี้อยู่ต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มาทำงานที่กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ทำงานเสร็จเก็บเงินซื้อรถอ่าแล้วก็ลืมถามเคสนี้ดาวผ่านที่เท่าไหร่ครับ
อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช้เงิน
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับ
หกหมื่น ครับ
หกหมื่น
หกหมื่น คือจบเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
จบเลยแล้วก็ได้ของแถมตาม
ได้ของแถมตามที่
ตาม ตามคลิปนี่แหละ <laughs> ของแถมนะครับ
ครับ อืม
ก็เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้อากาศดีด้วยครับที่สมุทรปราการ <laughs> วันนี้ส่งรถนะครับก็ขอให้ลูกค้าใช้รถด้วยความสนุกเนาะแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะรถยังใหม่
ครับผม ครับ
นะครับก็ถ้ามีเพื่อนก็แนะนำบอกต่อให้หน่อย
ครับ
แต่อยู่ที่เราครับถ้ารถเราใช้ดีเราก็สามารถแนะนำได้เต็มปากเต็มประสิทธิภาพของเรานะครับแล้วก็มีค่าแนะนำให้ด้วยแค่นั้นเองนะครับขับรถใช้รถดีบอกต่อได้เงินด้วย
ครับ ครับ
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ที่เคหะบางพลีนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอืมเรียบร้อยเดี๋ยวรอถ่ายรูป